สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
เอาละครับวันนี้ผมก็จะทำตัวมันฝรั่งเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วเป็นมันฝรั่งบ้านเราเนี่ยแหละครับผม นี่ผมจะทำอีกหนึ่งเมนูง่ายๆซึ่งก็คือเป็นมันบดละกันเป็น mashed potato กับ onion gravy sauce ผมคิดว่าเมนูนี้ท่านผู้ชมคงรู้จักกันดีอยู่แล้วการทำมันบดเนี่ยเราสามารถใช้มันได้ทุกอย่างแต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเนี่ยมีน้ำเยอะหรือเปล่านะครับผมถ้าตัวมันมีน้ำเยอะตอนที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็นำเขาไปรวนสักพักหนึ่งให้ตัวไอ้น้ำเนี่ยให้ตัวน้ำเนี่ยออกไปก่อนแล้วเราก็นำเขาตัวมันฝรั่งเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้น เล็กๆหน่อยนะครับผมจะได้สุกเร็วขึ้น ก็ใส่ลงไปเลยครับผม ระหว่างที่เรารอตัวมันบดเนี่ยเดี๋ยวตัวมันสุกเนี่ยเราจะมาทำตัวซอสกันก่อนดีกว่า เราก็เริ่มจากหัวหอมนะครับผม เราก็นำตัวหัวหอมครับผมไปผัดในกระทะช้าๆให้ได้สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แล้วเราค่อยเติมตัว chicken stock จะเป็น brown chicken stock ครับผมลงไป ตามด้วยน้ำมันสักนิดนึงเดี๋ยวเราให้กระทะเขาร้อนๆเราค่อยใส่หอมลงไปครับโอเคไหมเราก็พอกระทะร้อนปุ๊บเราก็ใส่หัวหอมลงไปเลยนะครับผม พอแบบตัวหัวหอมจะผัดไปช้าๆเรื่อยๆครับทำให้เขานิ่มแล้วก็ได้สีสันที่สวยงามนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือมาสักนิดนึงเพื่อให้ตัวหัวหอมเนี่ยคายน้ำออกมาแล้วทำให้ตัวหัวหอมเนี่ยสุกเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้สีไวขึ้นด้วย การเช็คให้ดูว่ามันฝรั่งสุกยังไงนะครับก็คือเราใช้มีดเนี่ยจิ้มลงไป ถ้าเขาไม่ฝืนมือแล้วก็ถือว่าสุกแล้วเบาๆหน่อยผมคิดว่าอีกประมาณสัก5 นาทีเนี่ยน่าสุกแล้ว ตอนนี้ตัวหัวหอมก็เกือบสุกแล้วครับผมเขาได้เริ่มได้สีแล้วแต่ผมต้องการที่ความสุกให้นิ่มๆเลย แล้วเราก็จะหรี่ไฟเขาไว้นะครับผมแล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆช้าๆนะครับผม เอามันออกจากน้ำร้อนก่อน งั้นเราก็จะเอานำตัวมันเนี่ยขึ้นมาตั้งไฟสักนิดนึง เพื่อให้ไอ้น้ำเนี่ยออกไปหรือให้น้ำส่วนเกินเนี่ยออกไปจากตัวมันแล้วเวลาเราทำเนี่ยจะทำให้มันเนี่ยเนียนขึ้นนะครับผม หลักการบดมันเนี่ยให้เราเริ่มจากมันทีละน้อยๆนะครับผมอย่าใส่ไปเยอะทีเดียวเวลาบดจะบดยากให้เราเริ่มมาทีละทัพพีก็พอ ใกล้ๆกันหน่อย ผม ใช้ช้อนเนี่ยค่อยๆบี้ลงไปเบาๆนะครับผม เราให้การเลื่อนเราในการปาดนะครับผมเราอย่าไปกดเขาลงไปแล้วก็มันบดเนี่ยเราต้องบดตอนร้อนๆนะครับผมถ้าเกิดตอนที่มันเย็นแล้วเนี่ยเราบดไม่ได้แน่นอนเขาจะเหนียวเหมือนยางนะครับผม ร้อนๆเนี่ยบดง่ายหน่อย ครับตอนนี้ก็มันบดก็เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มใส่นมใส่เนยลงไปในมันกันดีกว่าเอานมลงไปเลย ใส่มันลงไปเลย เราใส่มันก่อนค่อยใส่นมก็ได้เลยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเพราะตัวมันเราเนี่ยร้อนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ใส่นมลงไปแล้วก็ค่อยๆคนใจเย็นๆ เดี๋ยวรอเขาร้อนสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเริ่มเติมเนยนะครับส่วนตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้ว เราก็นำตัว gravy sauce เนี่ยลงมาใส่ลงไปเลยหรือจะเป็น brown chicken stock เป็น chicken sauce แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกมาเลยครับผม เราสามารถใช้ได้หมดสังเกตว่าตัวซอสเนี่ยมันข้นเกินไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้หรือว่าเป็นตัวพวกกับ chicken stock ก็ได้นะครับผมเติมลงไปได้ไม่มีปัญหา นี่เราก็จะเติมเนยลงไปนะครับในการใส่เนยลงไปในมันบดเนี่ยผมขอให้ใส่เป็นก้อนใหญ่พอสมควรนะครับผม แล้วค่อยๆเขาค่อยๆละลายลงไปเรื่อยๆข้างในมันบดนี้เราก็หรี่ไฟหน่อยเพราะเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเขาจะติดกระทะแล้วจะไหม้ซะเปล่าๆ แต่ผมขอปรุงด้วยเกลือสักนิดนึงนะครับ ส่งจานเลยดีกว่าพร้อมที่จะรับประทานแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะใส่สักพาสลีย์สับสักนิดนึงแล้วก็หาสักหนึ่งก้านเป็นตัวแต่งหน่อยจะได้มีสีสันนะครับผมไม่ต้องเยอะมากเล็กๆพอ แล้วพาสลีย์สักนิดนึง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูมันฝรั่งที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับเป็น mashed potato กับ brown onion sauce หรือเป็นมันบดกับซอสหัวหอมนี่เองนะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมคงทำได้แหละลองทำดูครับผม สำหรับจานนี้ครับผมรสชาติของเขาเนี่ยซึ่งตัวมันบดเองเนี่ยท่านผู้ชมคงรู้ว่ามันเป็นรสชาติที่แบบนุ่มๆสบายๆเลยแต่ว่าพอมีเป็น onion sauce ขึ้นมาเนี่ยความรุนแรงของตัวหัวหอมที่เราผัดเป็นช้าๆเนี่ยทำให้รสชาติของมันบดเนี่ยยิ่งหอมยิ่งขึ้นนะครับผมจะไปได้ดีกับซอส onion มากนะครับเอาละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วและผมคิดว่าทำง่ายด้วยส่วนช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมกับคุณพ่อเนี่ยจะมาทำอีกหนึ่งเมนูให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับรอสักครู่เดียว